หลายคนถามว่า เป็นซินแสฮวงจุ้ยแล้วต้องนับถือศาสนาอะไร คำถามนี้มีคำตอบครับ ตัวผมเองนับถือศาสนาพุทธตามกำเนิดมาจากพ่อแม่ บัตรประชาชนก็ตอกย้ำอย่างแน่ชัดว่าเป็นศาสนาพุทธ แม้แต่อนุตตรธรรมที่เป็นลัทธิหนึ่งในการรวมหลักธรรมคำสอนของแต่ละศาสนาของแต่ละลัทธิเข้าด้วยกัน ที่ไม่มีการแบ่งแยกศาสนา เพื่อให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของธรรมะ ผมก็เข้าไปศึกษามาแล้ว แล้วไม่นานก็ห่างเหินไป หรือแม้แต่ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาซิกข์ ก็เคยเข้าไปนั่งฟังเขาบรรยายอยู่ และก็ได้ไปเข้าร่วมพิธีกับเขาอยู่ โดยจะเห็นพิธีการต่างๆตามความเชื่อ หรือแม้แต่หลักธรรมคำสอนที่ล้วนแล้วที่จะสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ถ้าศาสนาอิสลามไม่ดีจริง มหานครดูไบคงไม่ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างที่เห็น และประเทศซาอุดิอาระเบียคงไม่ร่ำรวยจนขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีน้ำมันอย่างที่ทั่วโลกได้รับรู้ ถ้าศาสนาคริสต์ไม่ดีจริง ประเทศทางตะวันตกไม่ว่าจะอยู่ในทวีปยุโรป อเมริกา คงไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วจนมาถึงทุกวันนี้ ถ้าศาสนาพุทธไม่ดีจริง มหาเศรษฐีระดับท็อปของประเทศ อย่างเช่นตระกูลจิราธิวัฒน์ เจ้าของกลุ่มเซ็นทรัล เขาคงไม่เลื่อมใสศรัทธาและบริจาคสร้างวัดวาทั่วประเทศหรอกครับ ถ้าศาสนาซิกข์ไม่ดีจริง ไม่งั้นคนที่เอาผ้าโพกหัว คงไม่ได้มาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่โตในบ้านเมืองของเราได้เหมือนกัน บางคนก็นับถือหลายศาสนาก็มี แล้วยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อย ที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย ซึ่งเขาก็ไม่ผิดต่อกฎหมายแต่ประการใด ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี คนเราจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรา เราควรจะนับถือตัวเองก่อนเสมอ ว่าผิดชอบชั่วดี เรารู้อยู่แก่ใจ เหตุจากการกระทำเป็นยังไง แล้วส่งผลให้สิ่งที่เราได้รับเป็นยังไง เราก็ย่อมรู้อยู่ในใจของเราเสมอ เราควรจะมองตัวเราเอง และพิจารณาตัวเราเองอยู่เสมอ ว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วหรือยัง